สวัสดีครับทุกคน AA Diy and Color Shop DIY ทุกรูปแบบแดกทุกงานช่าง คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่บนสวนเขานะครับ ส่วนเรื่องราววันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ รถที่เราประดิษฐ์ขึ้นใหม่นะครับ อีกหนึ่งคัน คันนี้จะเป็นโครงเก่าจะเป็น JR นะครับ เราจะมาดัดแปลงเขาให้เป็นรถวิบากในรูปแบบของซุปเปอร์คัพนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 1 ของรถซุปเปอร์คัพนะครับ ก็จะเป็นของเราคันนี้เราก็นำ JR นำมารื้อเครื่อง ออกเพื่อปรับปรุงคุณภาพเครื่องใหม่นะครับ เพราะว่าเครื่องเก่ามีปัญหานะครับ แล้วก็เริ่มสั่งอะไหล่มานานละเป็นปีละ อันนี้ก็ได้เวลาที่ช่างเขาจะเริ่มประกอบให้นะครับ ยางเยิงก็มีแล้วท่อสูตรก็มีแล้วนะครับ รถที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องการความอึดความทน เพราะเราต้องเข้าป่าขึ้นเขากันนะครับ มันก็จะต้อง ครบแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเข้าป่าแล้วต้องออกมาได้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนยางให้มันเข้ากับรถนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันเป็นรถทรงมอเตอร์คอร์สนะครับ บ้านเราก็จะเรียกว่าซุปเปอร์คัพนะครับ ท่อที่เราสั่งมาเนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของหลบ ไปตามตัวถังรถนะครับ เพื่อไม่ให้เกะกะ เพราะว่าตอนเราเข้าป่าเข้าเขาเนี่ยขึ้นเขาเนี่ย มันจะทำให้เกะกะนะครับ หรือว่าตอนล้มเนี่ยท่ออาจจะหัก หรือไม่ไปโดนกิ่งไม้เกี่ยวกิ่งไม้ได้ครับ เราก็ต้องสั่งท่อมาใหม่นะครับ1ใบ ราคาก็พอสมควรครับ แรกเลยแล้วก็รื้อเครื่องออกนะครับรื้อตัวถังออกทั้งหมด เพราะมันจะต้องมีการเชื่อมมา เชื่อมดามทำโครงใหม่แล้วก็สวิงอาร์มใหม่นะครับ เครื่องนี้เราก็รื้อออกมาทุกชิ้นนะครับ เพราะเราต้องเช็คให้ละเอียด เพราะถ้าเข้าป่าเข้าเขาแล้วรถไม่สมบูรณ์เนี่ยมีโอกาสเสียหายนะครับ ก่อนหน้านี้มันเข้าป่าไปรอบแล้วก็มันเสียหายและพังออกเลยนะครับ ต้องลากกันออกมา พอประกอบเครื่องเสร็จนะครับ เราก็มาเริ่มประกอบที่ตัวถังนะครับ เครื่องเนี่ยเราใช้เวลา เพราะว่ามันจะต้อง ทำหลายเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเครื่องยนต์ อะไรบางอย่างเราก็ต้องสั่งใหม่นะครับ อย่างแกนสตาร์ทอันเก่ามีปัญหาแล้วก็สั่งใหม่ อะไรทั่วๆไปเราก็ทำสีรอไว้หมดแล้วครับ เตรียมที่จะประกอบ ของเดิมไม่มีดิสหลังนะครับ รอบนี้เราจะดัดแปลงเป็นดิสหลังด้วย ก็คือ JR เนี่ย มันจะมีรุ่นที่มีดิสหลังนะครับ แต่นี้เราใช้ของ Honda มาทำการดัดแปลงนะครับ อาร์มเดิม เราก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ อุดรูเรียบร้อย พร้อมที่จะใส่ล้อ ทำการเซตตัวถังรถอีกทีนะครับ อย่างอะไรเนี่ยเป็นตัวหุ้มโช้คหน้านะครับ ก็ต้องใส่นะครับ เพราะว่ามันสกปรกมันจะทำให้โช้คเสียหายได้ง่ายนะครับ เพราะว่าตัวโช้คหน้าเนี่ยเราก็ต้องต่อให้มันยาวขึ้นไปอีก3นิ้ว ก็ถือว่าเยอะครับ แล้วก็แกนด้านในเนี่ย เราก็ต้องมาตัดเชื่อม ต่อแกนในด้วยนะครับ เพื่อให้มีระยะ ยุบตัวได้เยอะขึ้นนะครับ พักเท้าเนี่ยเราก็ต้อง นำมา ดัดแปลงด้วยนะครับ พักเท้าเนี่ยมันก็ต้องดัดแปลงนะครับส่วนโช้คเนี่ยก็ต้องทำกันอีกตัดต่อให้มันยาวขึ้นนะครับเพราะว่ารถมันจะสูงกว่าเดิมเยอะ อันนี้กำลังทำตัวแกนโช้คด้านในนะครับโช้คหน้าคือยืดออกมาอีก2นิ้วกว่าครับ2นิ้วครึ่ง เพื่อให้มีระยะยุบตัวเยอะๆนะครับ นี่ช่างเจก็ไล่ประกอบให้แล้วครับ ก็ใส่โช้คค่อยๆทำครับวันละนิดวันละหน่อย ก็เราแวะไปเก็บภาพเก็บอะไรมาเรื่อยๆครับเก็บเป็นไฟล์ใหญ่ๆเลย ท่อก็มาทีหลังครับท่อเนี่ยมาล่าสุดเลยตอนแรกว่าจะใช้ท่อเดิมแต่ดูแล้วเข้าป่าแล้วมีปัญหาแน่ครับเราของ EP 1 ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP 2 นะครับ JR Super Cup บนสวนเขานะครับ